ลินดาพารวยมาแล้วจ้า
สบายเก้าเก้ารวดเร็วไม่เกินสองนาทีสบายเก้าเก้าฝากถอน
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับสบายเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะก่อนอื่นสมัครเอาเครดิตฟรีกันนะคะใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็รอรับ โอ ที พี นะคะพอเราได้ โอ ที พี แล้วเราก็มาผูกบัญชีกันเลยนะคะแล้วก็กรอกเลขบัญชีให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยทีนี้เราก็มากดรับเครดิตฟรีกันนะคะกดเลือกเพศค่ะแล้วก็กดรับเลยห้าสิบเครดิตฟรีตอนนี้เราก็ได้เครดิตฟรีมาแล้วห้าสิบเครดิตฟรีเรามาเลือกเกมกันนะคะเรามาเลือกเป็นเกมขุดทองจัดไป เกมนี้นะคะเขาว่าแตกรัวๆเลยนะคะโอ้โหเปิดมาก็ได้มาแล้วนะคะหนึ่งร้อยได้อีกไหมได้อีกไหมได้อีกนะคะพันสองอย่าลืมนะคะเพื่อนๆแค่เรากดสมัครเราก็ได้รับเครดิตฟรีแล้วนะคะห้าสิบเครดิตไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยในเกาหลีอิสราเอลสวีเดนใช้แค่เบอร์โทรสมัครรับเครดิตไปเลยค่ะห้าสิบเครดิตทันทีสมัครง่ายมากเลยนะคะเว็บนี้แค่เรากรอกเบอร์โทรแล้วก็เรารับรหัส โอ ที พี นะคะแล้วก็ผูกบัญชีแค่นี้เราก็ได้รับเครดิตฟรีมาแล้วห้าสิบเครดิตแค่นี้ยังไม่พอนะคะเราต้องเล่นต่ออีกได้ไหมอีกนะคะโอ้โหไอเกมโบนัสห้า free spin นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยในเกาหลีอิสราเอลนะคะสามารถสมัครได้เลยนะคะแค่ใช้เบอร์โทรเท่านั้นเองโอ้โห big win ก็มาได้มาแล้วนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเรายังไม่หยุดค่ะเราต้องไปอีกไปต่อเรื่อยๆนะคะทีนี้เรามาจากกันด้วยโบนัสครั้งใหญ่นะคะโอ้โห แปดพันสองร้อย อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ